จะพากย์โดยเฉพาะหนังอินเตอร์เนี่ยนะไม่ว่าจะพากย์ไทยหรือภาษาต่างประเทศประเทศอื่นๆเนี่ยหรือแม้แต่เวอร์ชันภาษาอังกฤษของต้นฉบับของดิสนีย์เองเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยดิสนีย์เขาจะเลือกใช้เซเลบริตี้หรือดารา
ใช่
นะเพราะมีเหตุผลไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทเรื่องการตลาดอะไรแบบเนี้ย
อ่ะถูกต้อง
นะฮะเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่ามันเป็นดราม่าเรื่องอะไรอย่างพี่บุ๋มเองก็เคยพากย์
โอ้พากย์หลายครั้งแล้วค่ะ
อ่าเช่น
เออมีทั้งทั้งมาดากัสการ์
เป็นตัวอะไรฮะ
มาดากัสการ์เป็นฮิปโปสาวตัวเดียวอยู่ในนั้น
เอ๊ะเขาดูจากอะไรฮะ
ดูจากหุ่นไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ แต่มาดากัสการ์เนี่ยคือเนี่ยเนี่ยของบุ๋มเองนะคะ
นี่ไง
คืออันเนี้ยคือเวลาพากย์เนี่ยเขาเราต้องส่งเสียงของเราไปก่อนค่ะ และเสียง
อ่าส่งไปที่ดิสนีย์
เสียงและโปรไฟล์
อ่า
เสียงและโปรไฟล์ของเราว่าเราเป็นใคร เสียงของเราเป็นยังไง แล้วไม่ได้เป็นเราคนเดียวเวลาเขาส่งเนี่ยเขาส่งสี่ห้าคน
คือไม่ใช่พี่บุ๋มส่งไปคนเดียวแล้วได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางบริษัทที่เป็นตัวแทนในการทำเสียงที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องส่งจากประเทศไทย
อ่า
ไปที่นู่น และจากนั้นรอเกือบเดือนเลยค่ะ
เออกว่าเขาจะเคาะ
รอเกือบเดือนเขาจะเคาะกลับมาว่าตกลงเป็นใคร
พี่บุ๋มรู้ไหมว่าคู่แข่งเรามีใครบ้างเขาจะไม่บอกกัน
ไม่บอกค่ะ
นี่ไงเพราะมันเดี๋ยวมันจะอันนั้นมันจะดราม่ากว่า
ไม่บอกด้วย ใช่ใช่
ถ้ารู้ปุ๊บมี A B C D พี่บุ๋มสมมติเป็น D
ค่ะ
ตายฉันได้มา A B C ไม่ได้ซึ่งพี่บุ๋มไม่ใช่นิสัยอย่างนั้นอยู่แล้วเออแต่มันจะแบบมันจะมันจะมันจะไม่ดีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ค่ะ
อ่ะก็จะปุ๊บกลับมาเคยส่งไปแล้วไม่ได้มีไหมอันนี้ถามตรงๆยังนะอ่ะพี่เป็นฮิปโปเสร็จแล้วเคยเป็นอะไรอีกนอกจากมาดาสการ์
ยังยังไม่เคยยังไม่เคย มีฮิปโปเนี่ย แล้วเวลาพากย์เนี่ยนะเออสมมุติว่าเราพากย์
ฮิปโปเดี๋ยวตัวซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่เราสมมุติเราเราเป็นภาคที่หนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเซ็นสัญญาเลยค่ะว่า
ตัวซ้ายนะ
ถ้ามีภาคสองภาคสามคือหมายถึง feedback ดี การตอบรับดีเรตติ้งดี
อ่า
เขาจะมีภาคสองภาคสามเกิดขึ้น เราต้องพากย์ตัวนั้นต่อไป
ถ้าไม่พากย์ไม่เสียค่าปรับป่ะ
มี
นี่ไง
มีค่าปรับหนักด้วย
เป็นภาระผูกพันกันไป
เป็นภาระผูกพันกันไป แล้วก็แล้วก็การพากย์เป็นอะไรที่โหดมากบอกเลย เพราะต้องละเอียดเสียงต้องคือคือมันทำงานหลายขั้นตอนมาก พอของมาดากัสการ์เนี่ยบุ๋มพากย์ไปทั้งหมดสี่ภาค
อืม
แล้วมีภาคพิเศษอีกที่เป็นนกเพนกวิน
ครับ
อ่ามาผสมอยู่ในนั้นหน่อยนึง
เขาบอกเป็นห้า
อ่าเป็นห้าแล้วก็กลายเป็นอ่าแล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องวันเดอร์แลนด์อีกเรื่องหนึ่งเป็นหมูป่า ซึ่งเขาน่าจะดูหุ่นแล้วแหละ
เอ๊ะประธานโทษนะพี่มีทั้งฮิปโปทั้งหมูป่าถ้ามีเรื่องหน้า
พอตอน ปีปีหน้าก็ช้างช้างช้างน้ำ
อ่ะอันนี้คือกระบวนการเขาเป็นไป cast ก่อนนะนี่พี่บุ๋มเล่าให้ฟังนะมีหลายเสียงแล้วแต่ละคนไม่รู้กัน
ค่ะ ไม่รู้แล้วก็เวลาไปพากย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เออ
การพากย์เนี่ยก็จะได้แต่มองแต่ซีนของเรา แล้วตัวหน้าจอเนี่ยก็จะมีแต่ตัวหนังสือเขียนของเขาเลยนะคาดไว้เป็นขาวดำอย่างเงี้ยกลัวกันการอัดออกไปเผยแพร่ข้างนอก
ผมเล่าให้ฟังนะผมเคย
ละเอียดมากแล้วสัญญาหนาอย่างนี้เลยนะ
จริง
สัญญาหนาเนี่ย
ไปทำงานบันทึกเสียงงานหนึ่งเนี่ยของอสมทเนี่ยแหละแล้วบังเอิญเข้าใจว่าเป็นการบันทึกเสียงห้องบันทึกเสียงของดิสนีย์หรือค่ายอะไรก็แล้วแต่เป็นค่ายอินเตอร์เนี่ยเอางี้ก็แล้วกันเขาบอกว่ามาตรฐานค่ายอินเตอร์เนี่ยเขาต้องบอกเลยสมมติประเทศไทยหรือทุกประเทศอ่ะห้องบันทึกเสียงมาตรฐานต้องมีการสแกนลายนิ้วมือเข้าประตูห้องพากย์ต้องมีกล้องวงจรปิดอยู่ในห้องและนอกห้องคือแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ใช่
เงื่อนไขเขาจะเยอะ
เยอะมาก เยอะมาก
เพื่อป้องกัน รั่วอ่ะพูดง่ายๆ
นี่แล้วแล้วสัญญาหนาอย่างนี้เลยคุณผู้ชมเวลาที่เราได้รับคัดเลือกนะคะในการพากย์เสียงต่างประเทศเนี่ยนะคะสัญญาจะหนาประมาณนี้เลยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเซ็นสัญญาว่าเสียงที่คุณพากย์นั้นแม้กระทั่งคนที่อยู่บนยานอวกาศก็สามารถเอาไปใช้ได้
ประธานโทษนะหนังเอาไปฉายบนยานอวกาศนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะบนยานอวกาศเนี่ยคนที่ทำงานอยู่บนนั้นเนี่ยอย่างนาซาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาเขาเขาอยู่บนนั้นเป็นปีอ่ะ เขาต้องมีหนังขึ้นไปดูดังนั้นบางคนก็จะมีอย่างเช่นการเป็นพรีเซนเตอร์หรือทำงานอะไรก็ตามเนี่ยอย่างเช่นเฉพาะในประเทศไทยเฉพาะในเอเชียหรือว่าได้ทั่วโลกแต่เนี่ยนอกโลกด้วยค่ะ
อ่า อ่า ครับอันนี้คือเป็นสัญญาที่พี่บุ๋มคิดว่าที่ที่ที่เห็นที่มันไม่ใช่
เป็นสัญญาที่ต้องเซ็นจริงๆ
worldwide แล้ว ยู universe เหรอ
Universe ระดับ Universe ใช่
universe wide ก็คือบนอวกาศก็ฉายได้ด้วยเอาคล้ายๆกับเรานั่งเครื่องบินเราเบื่อเราก็ดูมีหนังบนเครื่องบิน
ใช่แล้ว ต้องเซ็น คือเป็นคนชอบอ่านสัญญาไง
เออ
อ่านละเอียดไงต่อให้หนาแค่ไหนฉันก็อ่านไงก็อะไรฮะยานอวกาศด้วยเหรอจริง
ขนาดนั้นเลย
ยานอวกาศเลย
กลับมาที่ญาญ่าคุณผู้ชมครับกลับมาที่พากย์เป็นรายาเนี่ยนะครับก็ทันทีที่โซเชียลของ
ค่ะ
Walt Disney Studio เนี่ยประกาศออกมาว่าเป็นน้องญาญ่าเนี่ยนะครับโอ้โหชาวเน็ตติดตามเรื่องนี้ก็พามากดไลค์ก็มีนะ
ค่ะ อืม
ความเห็นเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะฮะ
เออ
มีมุมทั้งวิพากษ์วิจารณ์และชื่นชมเอาด้านลบก่อนก็คอมเมนต์ติติงญาญ่าเรื่องเสียงพากย์นะ
อืม
คนหนึ่งเขาบอกอย่างนี้ฮะบอกจริงๆแล้วนักพากย์ควรจะได้ทำอาชีพของเขาเองนะคะคือถ้าแปลไทยเป็นไทยเนี่ย นักพากย์เขาน่าจะพากย์ดาราอย่าไปแย่งอาชีพเขาเลยประมาณนี้
อ้าว
เออ
เหรอ
อ่าอ่ะ
เออขอบคุณทางเมเจอร์ที่แจ้งข่าวกำลังวางแผนจะไปดูขอเบรกครับอุ้ย
อ่ะทำไมอ่ะเขาบอก
โปรโมทเบาๆหน่อยเนอะ
อืม
เกิดไปฟังเสียงกันจริงๆแล้วไม่ work ไม่โอจะหน้าแหกเนอะ
เนี่ย
ยอมรับว่าฝีมือการแสดงของญาญ่าเก่งจริงแต่ส่วนของการพากย์เสียงหากไม่ค่อยมีการฝึกฝนก็ไม่ต่างกับที่ผ่านๆมา
เอาดารามาพากย์มันก็ดีแหละวงเล็บไม่กล้าบอกว่าไม่ดีกลัวติ่งลงอ่าเหน็บนิดนึงนะแต่ที่ผ่านมานักพากย์เขาน่าจะเก่งกว่าสนุกกว่าลึกซึ้งในอารมณ์กว่าเมืองนอกเขาทำได้เพราะเขาแคสตัวคนก่อนสร้าง
อืม
คือคุณผู้ชมอันนี้ผมอธิบายแล้วเดี๋ยวหาว่าเข้าข้างยาย่าคือเมืองนอกเนี่ย cast คนก่อนสร้างแต่ประเทศในโลกนี้มันมีร้อยกว่าประเทศเขาจะ
อ่า
cast พร้อมกันทั่วโลกไง
ไม่ได้ไม่ได้
เออเขาก็ cast จากอ่า ต้นฉบับมาก่อน
ฮอลลีวูดอย่างงี้อ่า
เออฮอลลีวูดมาก่อนนะฮะ
ใช่บางคนบอกว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบญาญ่าแต่รบกวนให้เกียรติคนดูด้วยค่ะอุ้ยแรง
อืมอีกมุม
อันนี้แรงมากนะ
ชื่นชมก็มีเยอะนะฮะเขาบอกในมุมคนกลางมองว่าแฟนหนังบางคนที่ไม่เขาไม่พอใจอาจจะเพราะว่าหลายครั้งชอบนำดารามาพากย์การ์ตูนแล้วมันไม่ดีแต่เมื่อเรายังไม่เห็นผลงานของญาญ่าก็ลองเปิดใจดูก่อนไหมถ้าดีก็ถือว่าประสบความสำเร็จถ้าไม่ก็วิจารณ์กันตามเนื้อผ้า
ค่ะ อืม อืม อืม
บอกแคสดารามาพากย์หนังก็มีให้เห็นเยอะแยะเป็นเกียรติด้วยซ้ำ
ค่ะ ให้ ให้เออเป็นเกียรติด้วยซ้ำภาคหนังดิสนีย์อาจจะมีท่อนร้องเพลงและตัวละครก็คล้ายญาญ่าเสียงก็ไปด้วยกันได้คล้ายกับเอลซ่าของแก้มใน
เออ
Frozen ดังระดับโลกไปเลย
ได้ไปโชว์ที่ออสการ์ด้วยนะครับส่วนตัวคิดว่าคนที่ออกมาพูดจะเป็นคนกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นที่ไม่ชอบน้องแล้วก็เจตนาตาม
อ่าใช่นะคะ
discredit ซึ่งจะเห็นบ่อยมากๆจากที่เคยเจอน้องเวลามีผลงานดีๆก็คิดดูยังไม่ทันฉาย
อืม
ให้เห็นก็รีบมาตะมาติสารพัดเป็นขบวนการเลยมันไม่ถูกต้องเหมือนคนใจแคบนะฮะ
อืม
คือแล้วก็มีหลายคอมเมนต์นะบอกว่าคือคนที่รอชมก็มีอันนี้ถ้าสำนวนไทยก็อาจจะบอกว่าติเรือทั้งโกลนติโขนยังไม่ทันแต่งตัว
อืม ใช่ แต่อันเนี้ยกรณีเนี้ยอย่างถ้าเกิดคุณจะฟังเสียงตัวอย่างอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ อยากจะบอกว่า อันเนี้ยเป็นการอัดเพื่อโปรโมทเท่านั้น
อืม
อัดจริงไม่ได้อัดตรงอย่างนั้นหรอกให้คุณเห็น
อ่า
อันนี้อัดเพื่อโปรโมทเท่านั้น ดังนั้นด้วยน้ำหนักเสียงหรืออะไรอ่ะมันก็จะไม่เหมือนจริง